เพราะคุณหมดรักเขาแล้ว คุณเคยสังเกตไหมว่า ในขณะที่สัมพันธภาพรักของคุณเริ่มผลิบานขึ้นมาเป็นครั้งแรกนั้น ความสุขของคุณนั้นมันได้ไหลบ่าท่วมท้นเข้ามามากแค่ไหน และมันมีแต่การยอมรับซึ่งกันและกัน ที่ทำให้หัวใจของคุณพองโต และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีต่อกันและกันอย่างสุดซึ้ง แต่แล้วสิ่งที่มักเกิดขึ้นอยู่เสมอๆก็คือ เมื่อเวลาผ่านไป กลีบกุหลาบแห่งความรักของคุณก็เริ่มร่วงโรย การโต้เถียงกันเริ่มขึ้น และเริ่มเห็นข้อบกพร่องของกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป จากตอนแรกที่มองเห็นแต่ความสมบูรณ์แบบของอีกฝ่ายหนึ่งล้วนๆ แล้วเมื่อวันเวลาผ่านไป ทำไมถึงได้กลับกลายเป็นว่า คุณแทบจะทนไม่ได้ที่จะอยู่ใกล้ๆกันเสียด้วยซ้ำไป ที่รักทั้งหลาย คำตอบมันง่ายมากๆเลย นั่นเป็นเพราะว่าคุณได้หมดรักเขาแล้ว และความรู้สึกซาบซึ้งใจที่มีต่อกันและกันก็ได้หมดลงแล้ว แต่หากคุณตั้งใจหวนระลึกถึงสิ่งที่ดีงามทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวของคนที่คุณรัก และเลือกที่จะจดจ่ออยู่กับมัน เลือกที่จะแสดงออกซึ่งความรู้สึกซาบซึ้งใจกับความดีงามที่ได้เคยทำให้คุณตกหลุมรักซึ่งกันและกันในครั้งแรกเหล่านั้นได้แล้วก็ คุณก็จะพบว่าตัวเองได้กลับไปตกหลุมรักซึ่งกันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง และพลังงานอันนี้ก็จะช่วยให้สัมพันธภาพรักของคุณเบ่งบาน และเจริญเติบโตต่อไปได้ แต่บางคนอาจพูดว่า แต่ว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของฉันอีกต่อไปแล้ว และคงจะดีหากเขาเริ่มมองเห็นคุณค่าของฉันขึ้นมาบ้างสักนิด ซึ่งหากคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วก็ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ว่าการซาบซึ้งใจในความดีงามของผู้อื่นนั้น คือการแบ่งปันเพื่อที่จะทำให้ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยรู้สึกดีตามไปด้วย และมันก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอำนาจที่คุณสามารถใช้เพื่อให้จักรวาลสนองตอบในแบบที่คุณต้องการได้ ทั้งยังเป็นการตัดสินใจของคุณว่าคุณได้เลือกแล้วที่จะมีชีวิตและมีประสบการณ์อยู่กับระดับพลังงานในระดับนี้ ซึ่งเมื่อคุณมีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกชื่นชมยินดี คุณก็จะไปดึงดูดเอาความรู้สึกซาบซึ้งใจที่คุณโหยหาให้เข้ามาหาคุณได้ เพราะการเปลี่ยนระดับของพลังงานจะต้องมาจากข้างในเท่านั้น ซึ่งมันจะสามารถส่งผลกระทบไปสู่ขั้นสุดท้ายได้อย่างลุ่มลึกตามที่พวกคุณปรารถนา ฉะนั้นที่รักทั้งหลายจงเฉลิมฉลองให้กับพรอันประเสริฐทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวคุณอยู่ในขณะนี้เถิด เพราะมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะนำพาสิ่งที่คุณปรารถนาได้ไหลย้อนกลับมาสู่ส่วนต่างๆของชีวิตของคุณได้ ความคิดเห็นของพี่ฝนนะคะ คู่รักที่มีปัญหากันหรือว่าคิดว่ามาถึงขั้นสุดท้ายของกันและกันแล้วเนี่ย ก็มีข้อแนะนำนะคะจากคลิปเสียงอันนี้ก็คือให้นึกถึงวันเวลาแล้วก็ความรู้สึกช่วงที่เรารักกันใหม่ๆนะคะ ถ้าเราย้อนความรู้สึกอันนั้นได้ เราก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่ดีงามของเขาถูกต้องไหมคะแล้วก็มีเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่ดีจะดึงดูดสิ่งที่ดีมาสู่เรา แล้วก็ชีวิตคู่ของเรา ชีวิตความรักของเรานะคะ พี่ฝนได้แนบคัดลอกลิงก์เรื่องของกฎแรงดึงดูดไว้แนบท้ายนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะฟังเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ